ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองทุกคนนะคะเราจะมาเรียนรู้ธรรมชาติรอบตัวเด็กกันนะคะให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยค่ะพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าสี่สิบแปดอันนี้จะเป็นหน้าสุดท้ายเป็นเรื่องสุดท้ายของภัยธรรมชาติแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันภัยธรรมชาตินะคะลูกอ่ะ ภาพที่หนึ่งก็จะเป็นภาพของการตัดต้นไม้ทำลายป่าใช่ไหมคะเป็นการทำลายธรรมชาติใช่ไหมคะ อ่ะ เมื่อเราตัดต้นไม้ ก็จะทำให้เกิด ภัยธรรมชาติได้ใช่ไหมคะ การเผาขยะ การทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะจะทำให้เกิดอ่ะฝนตกใช่ไหมคะ อ่ะ ทำอ่าถ้าเผาป่าเผาเผาขยะเนี่ยก็จะทำให้เกิดควันพิษใช่ไหมคะทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองก็จะทำให้แม่น้ำเน่าเสียใช่ไหมคะเดี๋ยวให้เด็กๆทุกคนนะคะลองมาฟังข้อความนะคะเสร็จแล้วให้เราวาดภาพนะคะสิ่งที่เราคิดว่าเอ๊ะเราควรจะทำนะคะ อ่าเด็กๆลองมาฟังนะคะถ้าเด็กๆพบพื้นที่ที่มีตอต้นไม้มากมายเพราะมีคนใจร้ายตัดไปขายเด็กๆจะทำอย่างไรคะเพื่อที่จะดูแลธรรมชาติให้กลับมาสมบูรณ์และช่วยกันป้องกันการเกิดภัยธรรมชาติได้นะคะอ่ะเด็กๆพบพื้นที่ที่มีตอต้นไม้มากมายเพราะมีคนใจร้ายตัดต้นไม้ไปขายเด็กๆจะทำยังไงคะเพื่อที่จะดูแลธรรมชาติให้กลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมอ่ะเด็กๆคิดว่าเด็กๆควรจะทำยังไงคะ ถ้าเป็นคุณครูนะคุณครูก็จะปลูกต้นไม้ใหม่ทดแทนนะคะอ่าเพื่อให้ อ่ามีต้นไม้เยอะๆก็จะทำให้ร่มรื่นนะคะลูกแล้วก็ จะเป็นการดูแลธรรมชาติด้วยถ้าเป็นเด็กๆเด็กๆจะทำอะไรคะให้เด็กๆลองคิดดูนะคะแล้วก็ให้เด็กๆวาดภาพลงไปนะคะพร้อมกับระบายสีนะคะแล้วก็ข้างล่างนี้ให้เด็กๆเขียนนะคะว่าสิ่งที่เด็กๆคิดจะทำคืออะไรนะคะเขียนลงไปตรงนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเรามาพบกับกิจกรรมพัฒนาอัจฉริยะ คิว เอท กันนะคะให้เด็กๆทุกคนนะคะเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าสามสิบสองเลยค่ะลูกเห็ดแสนสวยเราจะมาระบายสีภาพให้ ในตารางนะคะให้สัมพันธ์กับภาพด้านซ้ายมือที่เขากำหนดให้นะคะก่อนอื่นเรามาดูภาพเล็กๆในตารางสี่เหลี่ยมก่อนนะคะซึ่งเขากำหนดมาให้เราแบบเป็นแบบนี้นะคะต่อไปข้างล่างในตารางใหญ่ๆเนี่ยเขาให้เราลองฝึกทำดูนะคะโดยที่เขาให้เราเนี่ยดูตัวอย่างด้านบนนะคะ เขากำหนดฝั่งซ้ายมือมาให้เราแล้วใช่ไหมคะ อ่ามีสีเหลือง สีแดง แล้วก็สีไข่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวฝั่งขวามือเราก็ระบายให้สัมพันธ์กับฝั่งซ้ายมือ โดยที่ด้านบน อีกสองช่องนะคะ ระบายสีเหลืองเพิ่มขึ้นมาอีกสองช่องนะคะ ด้านบนนะคะ อ่าต่อไปตรงกลางก็จะกลายเป็นสีสีแดงใช่ไหมคะ อ่าสีแดง ข้างบนสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะ อ่าตรงนี้ก็เป็นสีเหลือง อ่าด้านล่างสุดจะเป็นสีอะไรคะ สีไข่ใช่ไหมคะ เด็กๆใช้สีไข่ระบายลงไปเลย อ่าง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ลองไปฝึกทำดูนะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ